ครับกราบสวัสดีช่วงสายของวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับครับสำหรับที่นี้ผมกะมีงัว อ่าลูกผสมชาโลเล่มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกแล้วกับบริการเก็บเงินปลายทาง นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ทางช่องกับบริการรับจัดส่งทั่วประเทศแล้วครับ กะย่างทีนำเรียนทุกๆคลิปถ้ามันไกลกันหน่าเกียรติไกลกันหลาย ทางผู้ซื้อก็ต้องออกค่ารถซอยทางผมเด้อครับเกินสองร้อยกิโลครับอ่ะฝากเบอร์โทรไว้ก่อนโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเบอร์โทรศัพท์กับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด อ่ะวันนี้มาเมืองครับพี่น้องครับ อ่า ซื้อห้าแถมหนึ่ง ในราคา สามหมื่นหนึ่งพัน ท่านสิได้งัวแบบใดเนี่ยครับพี่น้องครับรับประกันสุดคุ้มแท้แน่นอนครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมพามาชมครับอ่ามีตัวลูกผสมชาโลเล่สวยๆเลยครับนี่ครับตัวที่หนึ่งอ่าเป็นงัว อ่าอายุเก้าเดือนสิบเดือนแล้วครับนี่ครับ นี่แม่สาว นี่ก็ลูกผสมเล่แล้วครับพี่น้องครับ อ่า ตัวแดงนี่ก็ลูกผสมเล่กันครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ตัวตัวแม่ อายุแปดเก้าเดือนเช่นกันครับพี่น้อง อ่าตัวเธอนี่ก็ลูกผสมเล่อายุแปดเก้าเดือน นี่ไปน้ำกันจะซ่าครับพี่น้องครับ ส่วนนี้ก็ อ่าแม่ลูกผู้ลูกลูกผสมเล่เนี่ยลูกชายอายุเจ็ดเดือนแม่รุ่นท้องครับ อ่างัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบบวกส่วนหมูงัวรุ่นรุ่นก็สูง อ่าเรื่อยๆเอวมาจักหน่อยครับพี่น้องครับแล้วก็นี่ตัวแถมนี่ครับ อ่า ตัวแถมก็เป็น อ่า แม่เป็นนุ่มพอเป็นเล่นี่ครับ อ่าตีเป็นลูกผสมเล่แล้วครับพี่น้องครับตัวแถมนี่อายุสามเดือนนี่เอาไปปล่อยเสมูเลยเลยตัวผูเลยนะครับพี่น้องครับตัวแถมเนี่ย นี่ครับสามหมื่นหนึ่งพันบาทเด้อครับพี่น้องครับราคาขายเลยครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวงัวหกตัวครับพี่น้องครับ เอาไปขายเนื้อก็ได้ครับอ่าอย่าส้นน้องลูกนี่ครับสดสดบดบ่มี อยู่น้ำกันอย่าส้นกัน นี่สดสดเลยครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวเริ่มบอกตัวเมียเพิ่นอ่าสีหูของน้ำบักจักตั้งแต่น้อยๆเลยครับ นี่ครับ หูแวงครับนี่บ่ไปยังหรอกครับพี่น้องครับ เออก็บอกครับผู้เพิ่นเลี้ยงมากผู้เพิ่นถือก็สิว่าบ่บอกครับพี่น้องครับนี่ผมก็บอกชัดเจนเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าเอาไปไล่เนื้อเอาไปคุ้นเนื้อสายพัฒนาสายมักงัวเล่ บ่ควรพลาดครับพี่น้องครับ อ่าย้ำเบอร์โทรทีหนึ่งศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดอ่าคลิปนี้ผมขอขายยกกันเด้อครับพี่น้องครับมันสิบ่ได้เป็นงัวแพงพี่น้องก็ถามแยกมาหลาย เอฟ ซี ขาประจำทั้งสารคามมึงก็ว่าอยากได้งัวผู้แยกไปเลี้ยงเนี่ยอ่าเดี๋ยวคลิปนี้กราบขออนุญาตขายยกกันครับเพื่อมีผู้อยากยกไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องครับสามหมื่นหนึ่งพันบาทสุดคุ้มแท้แน่นอนครับ อ่าสำหรับคลิปนี้จะไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ